เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นประเด็นร้อนในวงการบันเทิงทำให้เกิดความสงสัย และความกังวลให้กับผู้รักษาความสำคัญในวงการมีการกล่าวถึงการลงทุนกับดาราตัวแม่ที่มีชื่อเสียงแต่กลับเกิดปัญหาการผิดนัดชำระหนี้ทำให้มีความเสียหายทางการเงินเกิดขึ้นอย่างรุนแรง เริ่มจากการโพสต์ของเพจท่านเปาที่แฉดาราตัวแม่เบี้ยวหนี้เพื่อนร่วมแก๊งพร้อมกับการชักชวน ให้ร่วมลงทุนทำให้เกิดความสงสัยว่าดาราตัวแม่นี้มีการเชื่อมโยงกับการลงทุนแบบไม่เป็นทางการและมีการผิดนัดชำระหนี้ที่มียอดความเสียหายสูงมากมากกว่า สี่ร้อย ล้านบาท ข้อมูลจากคนใกล้ชิดแสดงว่ามีนักแสดงและคนในวงการหลายรายที่หลงเชื่อและลงทุนกับดาราตัวแม่นี้ทำให้เกิดความเสียหายทางการเงินมีบางคนที่ลงทุนเสียหายหลักร้อยล้านแต่ไม่ได้รับกลับเงินตามที่ตกลงกันไว้ มีดาราสาวชื่อดังหนึ่งที่ได้รับผลกระทบหนักจากเรื่องนี้ทำให้เงินจากงานแสดงหายวับไปทั้งหมดจนเกิดความเสียหายทางการเงินอย่างรุนแรง เพื่อนร่วมแก๊งและคนที่เคยทำธุรกิจด้วยกับดาราตัวแม่นี้กำลังเตรียมนำหลักฐานเดินหน้าแจ้งความหลังจากพยายามเคลียร์กันหลังบ้านแต่ไม่สำเร็จทำให้เรื่องนี้กลายเป็นประเด็นร้อนและเกิดความสงสัยให้กับบุคคลใกล้ชิดของดาราดังกล่าว มีการพูดถึงว่าบุคคลใกล้ชิดของดาราคนดังอาจรับรู้เรื่องนี้ด้วยแต่ยังไม่มีการชี้แจงอย่างเป็นทางการจากฝ่ายใดทำให้เกิดความสงสัยว่ามีการเกี่ยวข้องหรือไม่ ผู้เสียหายหลายรายกำลังจะเริ่มออกมาให้ข้อมูลและเดินหน้าดำเนินคดีทำให้เรื่องนี้กลายเป็นประเด็นใหญ่ในวงการบันเทิงที่มีความสำคัญและมีผลกระทบต่อผู้เกี่ยวข้องมากมาย อย่างไรก็ตามการโพสต์ของเพจท่านเปาเป็นเรื่องที่น่าสนใจโดยเริ่มต้นด้วยการโพสต์ภาพอักษรย่อแต่ก็ไม่ลืมกล่าวถึงว่ามีการโพสต์ภาพฆ่าตายอีกด้วยทำให้ชาวเน็ตต้องกลัวและตื่นเต้นอย่างมาก ล่าสุดวุ้นเส้นวิริฒิพาภักดีประสงค์ได้ออกมาโพสต์แล้วหลังจากถูกชี้เป้าว่าเป็นตัวเองแต่ยืนยันว่าไม่ใช่พันเปอร์เซ็นต์และกล่าวว่าจะดำเนินคดีกับเพจที่เอาข่าวไปลงทั้งที่ไม่เป็นความจริง มีการกล่าวถึงว่าใครที่เดาว่าเป็นวุ้นเข้าใจใหม่ด้วยนะคะไม่ใช่วุ้นเส้นจริงๆจริงๆงงนิดนึง ทำให้ชาวเน็ตต้องคิดค้นและคาดเดาเพิ่มเติม เพจสรยุทธสุทัศนจินดาก็ได้ใบ้อักษรย่อในข่าวดังกล่าวทำให้ชาวเน็ตเข้าไปวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นและเกิดความสงสัยว่ามีการเกี่ยวข้องหรือไม่ เรื่องนี้ทำให้เกิดความสงสัยและความกังวลให้กับผู้รักษาความสำคัญในวงการบันเทิงทำให้ต้องมีการติดตามและดำเนินการต่อไปอย่างมีความรับผิดชอบพร้อมกับการสื่อข่าวที่ถูกต้องและไม่เกี่ยวข้องกับข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง คุณคิดว่าจะเกิดความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างในเรื่องนี้ความคิดเห็นของคุณเกี่ยวกับเรื่องนี้คืออะไรมีความคิดเห็นและความเห็นชอบหรือไม่ชาวเน็ตมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันอย่างไรมีความคิดเห็นที่เห็นด้วยหรือไม่มีความคิดเห็นที่เห็นว่าเรื่องนี้จะมีผลกระทบต่อวงการบันเทิงอย่างไร มีความคิดเห็นที่เห็นว่าจะมีการดำเนินการต่อไปอย่างไรมีความคิดเห็นที่เห็นว่าจะมีผลกระทบต่อผู้เกี่ยวข้องอย่างไรมีความคิดเห็นที่เห็นว่าจะมีการติดตามและดำเนินการต่อไปอย่างไรมีความคิดเห็นที่เห็น ว่าจะมีการสื่อข่าวที่ถูกต้องและไม่เกี่ยวข้องกับข้อมูลที่ไม่ถูกต้องอย่างไร มีความคิดเห็นที่เห็นว่าจะมีการดำเนินการต่อไปอย่างไรในเรื่องนี้มีความคิดเห็นที่เห็นว่าจะมีผลกระทบต่อวงการบันเทิงอย่างไรในเรื่องนี้มีความคิดเห็นที่เห็นว่าจะมีการติดตามและดำเนินการต่อไปอย่างไรในเรื่องนี้ มีความคิดเห็นที่เห็นว่าจะมีการสื่อข่าวที่ถูกต้องและไม่เกี่ยวข้องกับข้อมูลที่ไม่ถูกต้องอย่างไรในเรื่องนี้มีความคิดเห็นที่เห็นว่าจะมีการดำเนินการต่อไปอย่างไรในเรื่องนี้มีความคิดเห็นที่เห็นว่าจะมีผลกระทบต่อวงการบันเทิงอ่อย เมื่อไรในเรื่องนี้มีความคิดเห็นที่เห็นว่าจะมีการติดตาม และดำเนินการต่อไปอย่างไรในเรื่องนี้มีความคิดเห็นที่เห็นว่าจะมีการสื่อข่าวที่ถูกต้องและไม่เกี่ยวข้องกับข้อมูลที่ไม่ถูกต้องอย่างไรในเรื่องนี้มีความคิดเห็นที่เห็นว่าจะมีการดำเนินการต่อไปอย่างไรในเรื่องนี้มีความคิดเห็นที่เห็นว่าจะมีผลกระทบต่อวงการบันเทิงอย่างไรในเรื่องนี้ มีความคิดเห็นที่เห็นว่าจะมีการติดตาม และดำเนินการต่อไปอย่างไรในเรื่องนี้มีความคิดเห็นที่เห็นว่าจะมีการสื่อข่าวที่ถูกต้องและไม่เกี่ยวข้องกับข้อมูลที่ไม่ถูกต้องอย่างไรในเรือ องนี้มีความคิดเห็นที่เห็นว่าจะมีการดำเนินการต่อไปอย่างไรในเรื่องนี้มีความคิดเห็นที่เห็นว่าจะมีผลกระทบต่อวงการบันเทิงอย่างไรในเรื่องนี้มีความคิดเห็นที่เห็นว่าจะมีการติดตามและดำเนินการต่อไปอย่างไรในเรื่องนี้มีความคิดเห็นที่เห็นว่าจะมีการสื่อข่าวที่ถูกต้องและไม่เกี่ยวข้องกับข้อมูลที่ไม่ถูกต้องอย่างไรในเรื่องนี้ มีความคิดเห็นที่เห็นว่าจะมีการดำเนินการต่อไปอย่างไร